หลังจากครั้งที่แล้วที่เราได้สอนการใส่สติกเกอร์กันไป ในครั้งนี้ตอนที่ 2 เราจะมาสอนการใส่ข้อความกัน ด้วยไอคอน Text ค่ะ ก็คือตัวที่ถัดมาจากสติกเกอร์นั่นเองนะคะ การใส่ข้อความเนี่ยง่ายกว่าการใส่สติกเกอร์อีกค่ะ ติดตามรับชมกันได้เลย เมื่อเรากดที่ไอคอน Text แล้วเนี่ย ก็สามารถทำการพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเราได้ข้อความตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถเลือกสีของข้อความหรือว่าตกแต่งข้อความเพิ่มได้ด้วยไอคอนรูปสีเลยนะคะ มีทั้งการเลือกสีของตัวอักษร เงา ขอบ แล้วก็การแบบจางของตัวอักษรต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมี template ข้างล่างแบบว่าให้เราเลือกใช้ด้วยนะคะ จะเป็นตัวที่แอปเนี่ยมีมาให้เราอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นการ transition หรือว่าการแบบเพิ่ม movement ให้กับตัวอักษรนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนตัวสุดท้ายที่เป็นรูปวงกลมนี้เลยค่ะ มีให้เราเลือกมากมายนะคะ แต่ว่าก็จะมีในส่วนที่เป็นที่เราต้องเสียเงินด้วย Basic เนี่ยก็จะคือการขยับแบบขึ้นลงธรรมดานะคะ ส่วนคำว่า loop เนี่ยจะเป็นการทำซ้ำ อย่างเช่นวนไปเรื่อยๆ หรือว่าขยับไปเรื่อยๆนะคะ